안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมน้องคีมุนของเราคนนี้เนาะหลังจากที่ตัวละครตัวใหม่นะครับผมที่มีความสามารถเดียวกับน้องคีมุนเลยและทุกคนก็ต่างถามกันเข้ามานะครับผมว่าระหว่างคีมุนกับน้องยูรีน่าเนี่ย ตัวไหนที่จะแบบหาแล้วคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมแต่ลุงไม่มีน้องยูรีน่านะครับผมลุงมีน้องคีมุนลุงก็เลยเอาน้องคีมุนมาให้เล่นดูเนาะอ่าโดยที่น้องคีมุนของลุงนั้นจะไม่ใส่ costume ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าน้องคีมุนไม่ใส่ costume ความสามารถในการทำลายสิ่งติดตั้งนะครับผมก็จะหายไปเนาะแต่ไม่น่าจะเหนือบัตรกว่าแรงนะครับผมเพราะว่าเซตของเราก็ ค่อนข้างโหดอยู่นะครับผม โอเคเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องคีมุนนั้นจะยังเล่นได้อยู่ไหม Let's go ในตอนแรกนะครับผมเราก็มาเจอตัวละครประจำเดือนนี้เลยเนาะมิถุนายนน้องเมเรียวนะครับผม
주 사의 던질 순 서를 정합 니 다. 삼 이 에요. 제일 먼 저 시작하세 요.
บอกได้เลยว่างานหยาบ <laughs> งานหยาบแบบหยาบมากๆนะครับผมกระดาษทรายเบอร์ศูนย์ จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยลุงจะเอามาให้ดูไงว่าน้องยังเล่นได้อยู่นะแต่พอมาเจอเมเรียวอ่ะก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับผม กดไปความสามารถในการวาร์ปตอนเริ่ม turn ของน้องไม่ติดด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างซวยอยู่นะครับผมแต่ยังไม่ซวยที่สุดนะครับ ซวยที่สุดของเราก็คือการที่
블랙홀을 설치할 지역 을 선택하 세요.
โดนน้องเมเรียวเนาะเปลี่ยนแปลงความสามารถไปง่ายๆเลยไม่ใช่เปลี่ยนแปลงความสามารถเสียเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเมืองของเรานะครับผมก็คือป้ายสีนั่นเองเนาะ อือหือเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวแป๊บๆแหละน้องเมเรียว หายเลยตรงเนี้ยเมืองเนี้ยของเราอะ เอ้ย เรียบร้อยโดนขังเอ้ย เอ้าขังฟองตัวเองทำไมเนี่ย เอ้าขังฟองได้ไงอ๋อออฟของเรานะครับผมลืมไปเลย ว่าปืนของลุงนั้นมีความสามารถในการขังฟองอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
도시를 인수당했 어 요.
ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเคได้ทอยเต๋าต่อด้วย จากการ เอ้ยทอยเต๋าต่อได้ยังไงอะ จากอะไรเลย จากที่อยากทอยใช่ไหมอ๋อ แบบนี้ก็ได้สิครับผมอยากทอยก็ได้ทอย ได้เลย
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมขอทอยสิบสองไปข้างหลังนะครับ น้องเมเรียว แต่ผมก็ได้สิบอะ แล้วผมก็เด้งไปยังเมืองที่แพงที่สุดของผมอะอยู่ตรงนี้อะแล้วก็ไม่ขังกรงให้ผมด้วย
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세 요.
เอ่อ ทำไงดีวะ เหมือนกับความสามารถอะไรไม่ออกเลยอะ ขังกงเขายังไม่ออกเลย แล้วลุงจะสู้เขาได้ยังไงกันเนี่ย
랜드마 크 건설.
โอเคเก็บไป เอ่อ รอบนี้เราสามารถวาร์ปแบบ ลงไปเมืองของเขาได้ แบบที่ไม่ติดอะไร ถามว่าจะไปไหม ไม่ไปนะครับผม ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค บชปตครับ ทอยสิบสองไปเลยครับผม แบบทอย เฮ้ย
방어 카드를 사용 할까요?
เดี๋ยวนะ โห หมดเลยกำลังใจในการเล่นน่ะ ก็กดแบบเต็มเกรดไปแล้วอ่ะ สิบสองอ่ะ ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผม โอ้ โอ้ my god โอ้ คำครวญ คำครวญ โอ้ ทอยสิบแบบดับเบิลด้วย
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
โอ้ โอ้ เกินไปเหรอ ก็ที่เราแพ้ไม่ได้เพราะว่าตัวละครเราไม่ดีไง ที่เราแพ้เพราะความสามารถมันไม่ออก เกมมันอวย เขาโจมตีเราไหมเนี่ย เขาโจมนะครับผม อ๋อ เขามีขังแถวอยู่ใช่ไหม แล้วยังไง เออ มีแล้วยังไงต่อ มีแล้วก็แค่นั้นป่ะ เนี่ย เราพยายามตกเมืองของตัวเองตั้ง สี่แสนแปดหมื่น รอบเนี่ย ดูซิว่าจะทอยสิบสองได้ไหม ก็แค่เนี้ย
십이.
เออ แต่ทำอะไรยังไม่ได้นะครับผม รอก่อน รอแป๊บ รอแป๊บนะน้องเมเรียว รอแป๊บนึง แป๊บเดียวจริงๆ
블 랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
แป๊บ อีกสิบสองนะครับผม เนี่ย น้องติด debuff แน่นอนแล้ว เพราะว่าโดนขังกงอยู่ เรียบร้อย ขอเงินหน่อย น้องเมเรียว เมเรียว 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 ได้หมด จะเรียกอะไรก็เรียก ลุงแบบไม่ขัดศรัทธาพวกเราอยู่ละ บอกเลยนะครับผมว่าตุย
쉬어가야 해요.
เรียบร้อย ก็ยังไหว เฮ้ย แต่คีมูลไม่มีให้หาตอนนี้นะ เออ นั่นดี แล้วเอามา แล้วเอามา ลองเล่นดูทำไมอะ งงเนาะ ตาต่อไปนะครับผมก็หนีไม่พ้นน้องเมเรียวสรุปคือเราจะไม่หาตัวละครใหม่อย่างยูรีน่ากันใช่ไหมครับ
주사위 던질 순 서를 정 합니 다.
ชาวเซิร์ฟเกาหลีหืม โอเค ตานี้จะรอดไม่รอดไม่รู้นะ เพราะว่าตาเมื่อกี้รอดได้เพราะว่า
선이에요.
ดวงช่วยล้วนๆนะครับผม
제 일 먼저 시작 하세 요.
เขา auto ไปแล้วอ่ะ อืม auto แบบนี้น่าจะเล่นง่ายสำหรับเรามากนะครับผม มีป้ายทรงป้ายสีด้วย ทั้งๆที่ตัวเองก็มีป้ายสีอยู่แล้วนะ เป็นคนที่แปลกนะครับผม
십이.
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม ความสามารถในการวาร์ปเริ่ม turn ไม่ติดอีกแล้ว
My turn.
น้องมีใช่ไหมความสามารถในการวาร์ปเริ่ม turn อะ
이.
หรือว่าไม่มีวะ มีดิ เมื่อคืนยังเล่นเลย
블랙홀을 설치할 지역 을 선택하세 요.
ใช่ไหม เห็นลุงเล่นใช่ไหมเมื่อคืน เออ ทอยสามไป เอ้ย คุ้น คุ้น คุ้นไม่ไหว เอ๊ะ วาร์ปอีก เอ๊ะ คุ้นเนาะ เดจาวูหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเขาก็ทอยสิบมาตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่นะครับผม ใจน้องจะ auto อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ พี่ก็อยากจะให้น้องชนะนะ แต่น้องเล่น auto ซะแบบนี้ ทำให้พี่นั้น หิว
블랙홀을 설치할 지역 을 선택하 세요.
หิวชัยชนะนะครับผม ขอหน่อยก็แล้วกันนะน้อง <laughs> อ่า ลงตรงไหนดีครับ อ่า อาร์ เอส อ๋อ ตรงนี้ก็ได้ บชปตครับ เดี๋ยวผมขอทอยเบิ้ลสองหน่อยนะครับ เพื่อแบบเด้งไปยังเมืองนู้นที่แพงที่สุดของผม แต่ผมก็จะเด้งผมไปยังเมืองที่แพงที่สุด แล้วก็วับลงมาที่เดิมนะครับผม ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แทนที่เรานั้นจะได้เงินแบบโบมโบมนะครับผม กลับกลายเป็นว่า
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
เฮ้ย อยากลงแปดสิบอ่ะ ขอลงแปดสิบได้ไหม ขอลงแปดสิบก็ได้ เฮ้ย ขออะไรไม่ได้อย่างนั้นนะครับผมเกมนี้ อย่าไปขออะไรมัน เนาะ โอเค ชนะละ เรียบร้อย ก็เล่นง่ายอยู่นะ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราสุ่มน้องยูรีน่าได้ มันจะไม่ง่ายกว่านี้เหรอ คำตอบคือไม่นะครับผม มา ในที่สุดเราก็มาเจอแล้วนะครับผม สำหรับน้องยูรีน่าผมแดงสกาเลตนั่นเอง
주 사위 던질 순서를 정 합니 다. 선이에요.
ใช่ไหม
제일 먼저 시작 하세요.
สกาเลต น้องคือสกาเลตใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค ลุงขอทำการวาร์ปมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม อันดับแรกต้องตั้งสตินะครับผมให้ดีๆนะครับผมในการที่มาเจอกับน้องเนาะ
설 치할 지역 을 선택하세 요.
อ่าถ้าไม่ตั้งนี่คือตายแน่นะครับผม ต่อไปก็ถอยหลังนิดหน่อย เราทำยังไงก็ได้นะครับผม ไม่ให้น้องแบบเดินผ่านเราได้ง่ายได้ขนาดนั้น ถอยถอยหลังน้องมีนะครับผม ดังนั้นลุงขอไปจบที่หมายเลขสาม ห้าก็ได้ ไม่ติด แต่จะจบแถวนี้น่าจะดีนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันยังทอยแบบสิบสองไปข้างหน้าแล้วก็ทอยผ่านตัวเราได้อะเนาะ
십이
อืม อืม โอเค ไหวอยู่
더블 이
เอ้ย เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับผม เพราะว่าลืมไปเนาะ น้องเดินผ่านหนึ่งครั้งนะครับผม เราติด debuff สอง debuff เนาะ คือ debuff ในการเปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับผม กับ debuff ที่อ่าเป็นแมวขโมยของน้องนะครับผม ซึ่งสอง debuff นี้เปอร์เซ็นต์เยอะมาก อุ้ย เอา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  เดี๋ยว เปลี่ยนเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็นึกว่า เอ้ย นั่นคือเมืองของเราแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม
십이
อุ้ย เราลืมไปหนึ่งอย่างนะครับผม น้องมี debuff ครับ แต่เราไม่เป็นไรนะครับผม เรามีขังเขาไว้ในคุก แต่ทำไม ไม่ออกครับ
블랙 홀을 설치할 지역을 선택하 세요.
ไม่ออกก็ ก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดีนะครับผม เราให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะวางไปโบะอ่ะได้ debuff อีกแล้วอ่ะเอาคังกงโอ้โอ้โอ้โอเคคังกงเสร็จลงตรงนี้นะครับผมวางตรงนี้ครับแล้วเราก็จะทอยขี้นะครับผมครั้งสุดท้ายของเราแล้วทำการติด debuff น้องไปด้วยในตัวนะครับผมโบะเรียบร้อยโอ้โอ้ อ่าเป็นไงยูรีน่าก็ยูรีน่าเหอะโดนขังกงไปอ่ะก็ดิ้นไม่ได้ บอกเลยว่าดิ้นไม่ได้ดิ้นไม่หลุด เอ้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอเคแล้วก็กุ๊กกุ๊กตรงนี้ ดึงโบะเรียบร้อยเออเออโอ้ยโดนจ่ายเงินมาแล้วครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับผมพอเขามีการ debuff เนาะการที่เขาไม่โดนขังกรงนะครับผมแล้วเราตกมาเมืองของเราเนาะก็จะมีโอกาสนะครับผมที่เขาจะสามารถป้องกันการขโมยเงินได้เพราะว่าทุกๆการขโมยเงินล้วนแล้วแต่เป็น debuff นะครับผมแต่ต้องขอขอบคุณน้องนะครับผมที่ทำให้ลุงนั้นปลดปล่อยออกจากหุ่นไล่กาแล้วก็ ตีนแมวนะครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยน map ก็คือแบบพลาดมากจะทอยสิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ เสียใจด้วยนะ เดียนแน่
My turn. 랜드마크 블랙홀을 설치할 지역 을 선택하세요.
เบิ่ม เรียบร้อย บอกเลย ยังไง ซะราชาก็ยังเป็นราชาวันยังค่ำอ้าว โอ้ยโอ้ยเมืองแพง
방어 카드를 사 용할까요? 방어 카드 사용. 이럴
อดครวญอดครวญ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องยูรีน่าด้วยที่มาเป็นหน้าม้าให้กับลุงนะครับผมใครก็ไม่รู้ สุ่มเจอ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงจะบอกข้อดีข้อเสียของยูรีน่าใหญ่ๆเลยนะครับผมข้อดีของยูรีน่ามากๆเลยเนาะที่เอามาเปรียบเทียบกับคีมุนก็แล้วกันยูรีน่านะครับผมเป็นตัวละครที่มีการป้องกันที่แบบเยอะมากแล้วก็มี debuff เยอะมากสลายศัตรูได้แบบแบบโบมโบมนะครับผมแต่ข้อเสียหลักๆของยูรีน่าเลยก็คือ น้องไม่มีความสามารถในการ เอ่อคล่องแคล่วว่องไวในการแบบวับไปวับมานะ อืมแล้วน้องไม่มี การกันให้ศัตรูไม่สามารถไปลงเมืองของศัตรูเพื่อทำการโจมตีของเราได้อย่างเช่นเกล็ดน้ำแข็งของคีมุนน่ะถือว่าเป็นอะไรที่แบบอเนกประสงค์มากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำลายเกล็ดน้ำแข็งหรือว่าพื้นที่ติดตั้งหรือว่าบล็อกพิเศษอ่ะ ก็จะไม่สามารถตกเมืองของตัวเอง ได้เลยนะครับผมอืม เนาะ อันนี้แหละเหตุผลแบบใหญ่มากๆเลยที่ลุงไม่หายูรีน่าเพราะว่า ไม่อยากเสียเพชรเอา <laughs> ไม่ใช่ก็ถ้าถ้าเกิดว่าเราเปิดของดองอ่ะแล้วก็ได้แบบของฟรีมาแล้วก็ลองเปิดดูเล่นๆน่ะแล้วก็เผลอแบบได้ยูรีน่าออกมาเงี้ยมันก็จะจะดีกว่าไหมที่เราจะเสียเพชรเป็นหมื่นในการหายูรีน่า อืมมันให้ความรู้สึกที่ดีกว่านะ ปิดฟรีอะ เนาะดังนั้นนะครับผมย้ำนักย้ำหนาอย่าใช้เพชรเปิดนะครับผมอีเวนต์นี้มันไม่คุ้มหรอก อืมแล้วก็เป็นตัวละครยูรีน่าด้วย ถ้าเกิดว่าจะหาเพชรจริงๆนะลุงแนะนำอ่ะให้ถมกำลังไปหาน้อง อ่ายอมราก็ได้ลุงยอมเนี่ยน้องยอมราก็ยังโหดอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่นลองเล่นดูให้ดูกันละกันนะครับผม <laughs> เนาะ ได้คอนเทนต์ใหม่เลยเหรออ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับผมยอมราหาชุดให้น้องด้วยนะครับผมเพราะว่าชุดน้อง แฮฟมัดมากจำเป็นมากนะครับผมในการว้าตอนเริ่ม turn เนาะมันจะทำให้เราอะโจมตีศัตรูได้อย่างโบมโบมมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค โอเครู้สึกว่าคลิปนี้เริ่มไม่มีสาระละไปเลยดีกว่านะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ